ตัวผมเมื่อปีที่แล้วที่กำลังบิวกล้ามเนื้อ พยายามที่จะพิสูจน์บางอย่างให้ได้ว่าเราสามารถแข็งแรงได้กว่าพันธุกรรมหรือว่าตัวเองที่เคยผ่านๆมา ในปีที่แล้วผมทั้งไม่รู้จักตัวเองทำร้ายตัวเองเฆี่ยนตีตัวเองด่าว่าตัวเองดูถูกตัวเอง แล้วก็กดดันตัวเอง พอมาเป็นในปีนี้ผมก็เริ่มมารู้จักตัวเองจากการที่ได้เรียนหลายศาสตร์ ได้โอกาสจากคนมากมายทำให้ผมได้ connect กับตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้รู้สึกว่าอยากจะกลับไปบอกตัวเองในตอนปีที่แล้วมากๆว่า ตัวผมในตอนนั้นอ่ะขาดสิ่งหนึ่งคือการรับฟังเสียงหัวใจตัวเอง หรือตัวตนที่อยู่ในตัวเองลึกๆข้างในพอผมละเลยมัน ผมไม่ได้กลับมา connect กับมัน มันกลายเป็นความเครียดสะสมที่มันทำให้เสียงในหัวทำให้ตัวตนของผม มันเริ่มแสดงอิทธิพลแย่ๆเชิงลบออกมา การที่ผมมีตัวตนอย่างนั้นแฝงอยู่ภายในมันทำให้ตัวผมสุขภาพจิตเสียมาก สิ่งนี้เลยทำให้ผมได้เอามาลองเขียนebookดู มันคือเรื่องราวที่ผมสมมุติขึ้นมา และเป็นภาพสะท้อนว่าถ้าคุณได้กลับมา connect กับมัน มันจะเป็นยังไง ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่สนใจ ผมจะส่งebookนี้ฟรีให้ พิมพ์คอมเมนต์ลงมาว่า MT แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อคุณไป